เรื่องของโครงการจิตอาสามีอะไรบ้างครับ
วันนี้มีสองจังหวัดครับศรีสะเกษและปราจีนบุรีครับ
ครับ
โดยจังหวัดศรีสะเกษนะครับไปอีสานกันก่อนละกัน
ครับ
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานนะครับอำเภอโพศรีสุวรรณจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดบ้านอีเซ หมู่ที่ห้าตำบลอีเซอำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับ
นำโดยนายสุวรรณเนตรเนติกุลในอำเภอโพศรีสุวรรณพร้อมด้วยจิตอาสาในพื้นที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดบ้านอีเซเพื่อทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดบ้านอีเซให้มีความสะอาดเรียบร้อยสวยงามเสร็จปั๊บก็ไม่ไกลมาที่ปราจีนบุรีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับคุณพงศิษฐ์เนื่องจำนงเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการจิตอาสาพัฒนาและลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยเราทำความดีด้วยหัวใจครับณบริเวณวัดโนนสูงหมู่ที่แปดตำบลวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษาในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคมีทั้งการขุดเจาะบ่อน้ำตื้นจำนวนสองบ่อในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่สิบสี่การเป่าล้างและซ่อมแซมบ่อบาดาลจำนวนสองบ่อในพื้นที่โรงเรียนวังตะเคียนและโรงเรียนวังตะเคียนวิทยาคมรวมถึงการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณวัดโนนสูงด้วยครับสองที่ครับศรีสะเกษและปราจีนบุรี